ทุเรียน น้ำตาจีไหลเหรอลูก พ่อกินข้าว แล้วพ่อวางกระดูกไก่ไว้ พ่อไม่ให้ทุเรียนกิน ทุเรียน ทุเรียน น้ำตาจีไหล ทำไมพ่อไม่ให้ ทำยังไงดี ทำยังไงดีทุเรียน ทำยังไงพ่อถึงจะให้ พ่อกินข้าวอิ่มแล้วอะ ไก่ให้ทุเรียนไหม ดูน่าสงสาร ดูน้ำตา โอ้น้ำตาจีไหล บีบน้ำตาเขาลูกเอ้ย บีบน้ำตาเอา <laughs> ดึงดราม่าแบบสุดๆ ฮืออีก โอ้อยากกินนะ หวัดดีเร็วหวัดดี โอ้หมอบรอเลย อยากกินนะ อยากกินไก่ตุ๋นนะ ดึงดราม่า บีบน้ำตาเขาลูก <laughs> ดูน้ำตาเขา โอ้ย บีบน้ำตาก่อน บีบน้ำตา น้ำตาก็ไม่มี แม่ก็ไม่ช่วย บีบน้ำตาก่อน บีบน้ำตา พ่อ
บีบน้ำตาถูกตืบเนี่ย
<laughs> พ่อครับ ดูสายตาวาวอนก่อน <laughs> ทุเรียนเอ้ย
ไม่แดก
ไม่ได้แดกพ่อบอก ทำไงดีทุเรียน โถ
มันเหมือนเกาขี้ไม่สุก
ดู ดึงดราม่าแบบสุดๆแล้วนะ น้ำตาก็จีไหลแล้ว ทำยังไงก็ไม่ได้กินสักที ทุเรียน ทำไงดีลูก ทำไงดี สะกิดสะกิดเร็วสะกิดเร็ว สะกิดสะกิดพ่อเร็ว สวัสดีครับพ่อก่อนเร็ว ไม่ต้องหันมาทางแม่แม่ไม่มี แม่กินอิ่มไปก่อนแล้ว พี่ปิงเดินไปแล้ว ทุเรียนทำไงลูก ทุเรียนทำไง พ่อ พ่อครับ <laughs> มีความส่องมีใครจะมาแย่งฉันไหมเนี่ย โอ้ ทำไงจะได้กินวะ โอ้ยน้ำตาน่าสงสาร <laughs> ไม่ต้องหันมาเหล่ว่าแม่จะเห็นไหมอู้น่าสงสารโอ้ยบีบน้ำตา <laughs> ทุเรียนเอ้ย ไม่ต้องไปยุ่งกับพี่ปูนเขา สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับพ่อก่อนเร็ว สะกิดสะกิดเลย เผื่อพ่อไม่เห็นเผื่อทุเรียนดำพ่อมองไม่เห็นไง
เห็บเห็บ
เห็บอยู่ไหนหยอดยาให้แล้วนะ
เดินอยู่นั่นนะ
อ่าสะกิดสะกิด พ่อ พ่อเห็นทุเรียนไหม
เลอะแล้วเลอะแล้ว กินจะเหล็ก
กัดเหล็กประชดพ่อพ่อ
วอนวอน
<laughs> ดึงดราม่าโอ้ยน่าสงสาร แล้วแบ่งคนอื่นมั้งไหมอ่ะ พี่ปูนได้ยังถังได้แล้วพี่ปูนได้ยัง
เดี๋ยว
<laughs> ขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก
อย่าแย่ง
พ่อ
แน่แน่
ไม่แย่งพี่ปูนนะไม่แย่งพี่ปูนนะครับ
ไอ้ปูนไม่เห็นอีกอยู่ไหนวะ
ไอ้ปูนอยู่ใต้โต๊ะ
ไม่เห็น
ปูนอยู่ใต้โต๊ะเรียกมันมันก็ออกมา โอ้ยใครได้กินวะปิ้งอ่ะปิ้งให้ปิ้งด้วย
เป้ง เป้ง ไอ้เป้ง
เฮ้ย เฮ้ยมันใกล้หมด ปูนกินยัง
ไอ้ปูนยังไม่ได้กินเลยนะ
โอ้ ให้
ไม่มีแล้ว
ให้เปียกปูนอันนะให้เปียกปูนลูกชิ้นสุดท้ายให้พี่ปูนนะ
ไอ้ปิ้งเอาไปกินอีกเอาไปให้มันเล่นอ่ะ
มามามาให้พี่ปูนอันนี้ให้พี่ปูนลูกหนูกินแค่นี้พอแล้ว
ยุงกัดแขน